ครับ เล่น Suomi มาฟาร์มด้านล่างดีกว่า อย่านะไอ้บอทอย่ายิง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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น ก็ถือว่าดีอยู่ได้เก็บเสียง MK มา สองกองนี้เท่าไหร่วะ มาเก็บเสียงใส่เป๋าดีกว่า เฮ้ยคนเหรอวะ อ๋อบอท สวัสดีเพื่อน เฮ้ย อยู่ไหนวะ มันโดนผมลมแก๊สแล้ว แล้วไงแก๊สมันไหลมาทางนี้วะเฮ้ย โอ้ยโดนแก๊ส โอ้โห ยังไงได้เล่นคอนเทนต์มันแล้วก็ต้องเล่นให้สุด แม็ก42แม็กก็พอแล้ว 22,000เอ้า ปิดประตูตันหน้ากันเฉย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมปลดกระสุนต้องปลดกระสุนเอา A1 แล้ว รู้สึกจะมีตัวมา อันนี้จบฟรีปะเนี่ย เฮ้ย โหว่าได้เสียงวิ่งใคร เอาไอ้นี่ก็เพื่อน โอ้ เฮ้ย ใครเปิดไปเอาของวะ เชด MPX ว่ะ เดี๋ยวนะ โห ยัดเป่าไม่ได้เหรอ เสียดายอะเนี่ย ยัดเป่าไม่ได้เหรอ มันกี่ช่องวะ ช่องเดียวไม่ใช่เหรอ สองช่อง ถอนแม็ก ถอนแม็ก Suomi ใส่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะเอาไงกับ MPX ดี กระบอกนี้ก็ หมื่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรอะ AK 102 ของฟรีปะเนี่ย เกาะ4โดนลูดไปหมดแล้ว พร้อมลุยใช่ เต็มทุกแม็กเลยตอนเนี้ย พร้อมลุยมากๆ เอ้ย นี่ไงแม็ก MPX <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย ของดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เฮ้ย สโคปดี มันไม่เอาได้ไงวะ 20,000 กว่าเลยมั้งน่ะ กระสุนอะไรวะ ดัมอีกแล้ว เพิ่งทิ้งดัม ตอนนี้ผมก็ต้องรีสมองผมก่อนนะว่าแบบใครเป็นใครบ้าง คนหรือบอทวะ เฮ้ย คนไอ้บ้า คน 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 มาโซยเพื่อนเรา ข้างหน้าไอ้บ้าเอ้ยทันไหมเนี่ยเอ้ยทันทันทัน7 นาทีทันทัน สับออกอีกรอบได้ มีบอทเกาะสีด้วย <coughs> เล่นมันเลยครับผมเพิ่งได้แจกกันมาครั้งเล็กเอ้ยหวานเจี๊ยบ สับออกเลยงี้ คนปะเนี่ย โอ้โหดูเซตมันสิ
สวัสดีครับ
เฮ้ย แล้วผมสวน แล้วผมสวนแล้วผมสวนแล้วผมสวน แล้วปืนพับด้วยเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ แล้วผมยิงอีก เป็นไรวะ โอ้โห บอกได้แค่นี้เนี่ยไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มค่ากระสุน เอ้าผมลืมเอาโมซินมาเอามาแล้วนี่หว่า โอ้โห หูฟังก็ยังเป็นคอมวันอีก ไอ้เพื่อนเรายังอยู่เลยเนี่ย นึกว่า แตกไปแล้ว โอ้นึกว่าจะเจอของดี ยะคูณ2ขอยัดเซฟก่อนแล้วกันนะ เออคูณ2มันของแท้เนาะ แล้วเพื่อนเรามาสับออกจริงว่ะไอ้บ้ารีบเหรอ เอ้าเป็นไรเนี่ย ผมยังปฐมพยาบาลไม่เสร็จเหรอ อ๋อ ลืมพันแผล ไอ้บ้าเอ้ย ลืมดู หรือว่ามันเพิ่งอ๋อมันโดนไอ้นี่เหรอ โดนหนามจับเหรอ เอา AK มาเล่นดีกว่า เฮ้ย บอทมันยิงใส่ผมหรือมันยิงใส่ใคร ใครวิ่งวะ พี่กินข้าวยังครับยังไม่ได้กินเลยครับ เกาะ4 51เลยว่ะ สวัสดี โอ้เกาะสีเต็มมะเนี่ย หวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าหวานจัดอะ โอ้ยยิงเข้าเขียโอ้โห แล้วก็ แรงซะด้วยอยากรู้จริงๆเลยมันใส่กระสุนอะไรเนี่ย เฮ้ยฟอร์ปะเนี่ย ย่าฟอร์ ไอ้นี่สีช่องปะสวย ว้ายว่าแล้วทำไมมันยิงแรงจังเลยมาถือฟอร์ไอ้บ้า หวานเจี๊ยบ มันกี่ช่องวะเดี๋ยวนะลืมแล้ว 1 2 3ประมาณ3ช่อง เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไปว่าหมดเวลาแล้ว สับออกทันไหมเนี่ย6 นาที5 นาทีทันอยู่ ท้อใจว่ะ ขอฟอกลับบ้านหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยเดี๋ยวเด้อ โอเคไป ออกดีกว่า190,000เองเหรอ ประมาณนี้ ไม่ไหวเลย ถือว่าคอนเทนต์เราเสร็จแล้ว